สวัสดีครับ ผมชยานันท์นาคบัวนะครับ เป็นวิทยากรที่บรรยาย ระบบโซลาร์เซลล์ให้กับทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 2 สุพรรณบุรีนะครับแล้ววันนี้จะมาแนะนำเป็น ชุดสาธิตนะครับ การใช้พลังงาน ซึ่งเป็นแผงสาธิตของสพร2นะครับ ในแผงนี้เราจะโชว์ระบบกันนะครับ ที่เป็นระบบโซลาร์เซลล์2ระบบนะครับ ก็คือระบบ on grid แล้วก็ระบบ off grid นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของ ระบบ Smart Security นะครับ Smart Security ซึ่งสามารถใช้ทั้งในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถจะใช้ได้ แล้วก็ใช้ในบ้านที่ที่มีระบบไฟฟ้าได้นะครับ แล้วยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น Smart Control Smart Control ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ระบบ smart ควบคุมการปิดเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ เครื่องเปิด ไฟฟ้าภายในบ้าน ซึ่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากระบบ on grid กันก่อนนะครับ ระบบ on grid ระบบ on grid นะครับ มันจะ ทำงานโดยที่ มัน combine กับระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยมันจะเป็นการประหยัดพลังงานให้กับระบบไฟฟ้า นะครับ ได้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ มาประมวลผลโดยเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ พอประมวลผลเสร็จนะครับ ก็ ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้ากระแสสลับ ให้มัน combine ไปกับ เจ้าตัวไฟฟ้า ที่เราใช้กันอยู่ที่ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่าไฟฟ้านครหลวงนะครับ อันนี้เราจะโชว์ผลงานให้ดูว่า หลังจากที่ไฟฟ้า จากโซลาร์เซลล์นะครับ ผลิตออกมาแล้วนะครับ มันเข้าระบบมาเนี่ยฮะ combine กับไฟฟ้าเนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ load ภายในบ้านนะครับ ใช้นะครับน้อยกว่าพลังงานที่ผลิตได้นะครับ ก็จะทำให้เราเห็นว่ามีกระแสไหลเข้าไปในระบบแบบไหนนะครับ นะครับ ต่อไปก็เป็นนะครับ ต่อไปก็เป็นระบบ ของ off grid นะครับ เป็นระบบ off grid ระบบ off grid เนี่ยนะฮะ ก็จะทำงานโดย ใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์อีกเช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นนะครับผ่านเจ้าตัว controller นะครับ ซึ่งเป็นตัวควบคุมการชาร์จนะครับ ส่งไฟไปที่ แบตเตอรี่นะครับ เป็นไฟ DC กระแสตรงนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะย้อนกลับขึ้นมานะครับ ใช้เจ้าตัว Inverter Off Grid นะครับ เป็นตัว process นะครับ ให้เป็นไฟฟ้า 220 นะครับ ซึ่งเป็นไฟฟ้าเสมือนกับไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคแล้วก็ของนครหลวงเราอีกเช่นเดียวกันครับ ที่จะให้ใช้ภายในบ้านนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะส่งมาให้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่งมาให้อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็จะมี เจ้าตัว Smart Security นะครับ Smart Security ตรงนี้นะครับ สามารถส่งแสดงผลให้ท่านอยู่นะครับ ให้ท่านดูนะครับ ท่านอยู่ที่ไหนในโลกนะครับ อยู่ในประเทศนะครับ ท่านก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ผ่านเจ้าตัว ระบบนะครับ ซึ่งใช้เป็นอินเทอร์เน็ต นะครับ โดยที่นะครับเจ้าแผงสาธิต แผงนี้นะครับ เวลาไปอยู่ในที่ที่ เหมือนบริการประชาชนนะครับ มันจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ บริการให้กับ ประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้ด้วย สามารถปล่อย Wi-Fi นะครับ ออกให้กับประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงใช้ได้ด้วยครับ แล้วก็สามารถที่จะมีไฟ 220 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาร์จโทรศัพท์ จะมาชาร์จรถจักรยานไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นโมเดลซึ่งเราทำมาให้ จำลองให้ดูในสเกลที่เล็กๆอยู่นะครับ แล้วในส่วนตรงนี้ที่เป็นฝั่งที่เป็น on grid นะครับที่ใช้ภายในบ้านนะครับ ที่ใช้ภายในบ้านเนี่ย เราจะนะครับ control ผ่าน แอปพลิเคชันครับ อยู่ที่ไหนในโลกก็เปิดปิดไฟได้นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่เปิดปิดไฟ เราเอาไปประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะช่วยประหยัดพลังงานภายในบ้านได้ด้วยนะครับ แล้วทีนี้การทำงานทั้งสองระบบเนี่ยเราสามารถทำงานร่วมกันได้ภายในบ้านหลังเดียวนะครับ ก็คือในส่วนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประหยัดไฟฟ้าภาครวมไปนะครับ ส่วนที่เป็น off grid ตรงนี้เราก็เอามาแยกนะครับ separate load นะครับ แยก load เพื่อที่จะเอาไปใช้หลักการของเขาก็คือถ้าเราไม่เอาอุปกรณ์ไฟฟ้าใด ๆ นะครับ มาเสียบกับไฟฟ้าภายในบ้านเราก็จะไม่เสียตังค่าไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเจ้าตัว off grid นี้ก็จะช่วยเราประหยัดได้อีกทางหนึ่งนะครับ นอกจากว่าเราจะไปบริการประชาชนในสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าแล้วนะครับ ครับสำหรับ การบรรยายในเรื่องของ แผงสาธิตวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ขอจบการบรรยายไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเราสามารถที่จะ add ระบบอะไรเข้าไปที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้อีกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสาธิตให้ท่านชมใหม่อีกรอบนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับครับ สวัสดีครับ